ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่มีความ สำคัญงดงามและเข้มขลังมากๆ และก็เป็นที่นิยมมากๆในสายพราหมณ์ฮินดูนะครับ นั่นคือองค์พระวิษณุกรรมหลังยันมหามงคลครอบจักรวาลนะครับ ปี 43 ซึ่งด้านหน้าประทับรูปองค์พระวิษณุกรรม นั่งบนแท่งหรือบัลลังก์นะครับ เต็มองค์ นะครับ ในลักษณะที่ FC เห็นนะครับ แล้วจารึกข้อความด้านล่างพระวิษณุกรรมนะครับ เป็นเหรียญ รูปไข่ที่สวยมากๆนะครับ เนื้อทองแดงรมดำเห็นชัดเจนนะครับ พลิกไปให้ FC ชมด้านหลังเหรียญมียันมหามงคล ครอบจักรวาลประทับอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับ มีลักษณะเป็นเหรียญทองแดงที่มีความคมชัดมากๆนะครับ งดงามมากๆตามที่ FC เห็นนะครับ ซึ่งพระวิษณุกรรมนะครับก็เป็น นะครับ เทพอีกองค์หนึ่งของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับที่เป็นที่เคารพนับถือและศรัทธา ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี